จัดรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อย จัดมาให้อีกหนึ่งคันเป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับใครที่กำลังตามหารถไปวิ่งงานเดี่ยวโรงแรมนะคะ หรือวิ่งรับส่งนักเรียนใช้งานในรูปแบบครอบครัว จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ จัดโปรโมชั่นพิเศษออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ามาจัดตัวนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้คุณลูกค้าอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวสภาพสวยเบาะ vip สามแถวนะคะ พร้อมใช้งานจัดคันนี้ได้เลยลูกค้าจ๋านานทีจะมีเข้ามาวันนี้จัดมาให้แล้วในราคาสุดพิเศษนะคะ จับจองวันนี้เพียง สามพัน บาท ลูกค้าจ๋าขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล และมาพร้อมกับบัตร เอช อาร์ ที Family Card มาให้ด้วยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันนะแป๊บกันเลยจ้า และนี่ก็คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถตู้ Toyota Commuter ตัวหน้ายาวสภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมโลโก้จุดกึ่งกลางของรถนะคะ สภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ไฟหน้าแฮโลเจนนะคะกรอบไฟหน้าใหญ่นะคะ สีขาวไม่มีคราบเหลืองนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมเลยลูกค้าจ๋าสภาพสวยงามมากๆนะคะ รอบๆคันของตัวน้อง คันนี้ตัวน้องนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรองไม้ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยลูกค้าจ๋าสีตัวรถเป็นสีเดิมๆนะคะ เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทานะคะ ตัวนี้แป๊บจัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะยาชิโยดะนะคะ เป็นล้อแม็กสวยๆนะคะ ทั้งสี่ล้อมาให้พร้อมยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางของโยโกฮาม่านะคะ ตัวนี้ก็จะได้ขอบยางนะคะ สองสามห้าทับหกห้า ตัวขอบสิบหกนะ ตัวนี้ก็จะได้แบบ ยางจะขนาดใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะสำหรับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด ของเรานะ สภาพภายในบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะคะนี่ ซีลเดิมสภาพสวยลูกค้าจ๋าสีตัวรถขอฟังเสียงนะคะ สีเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยลูกค้าจ๋า นี่สวยงามมากตัวนี้นะคะ บอดี้ของเขาจะใหญ่จะสูงจะยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถแล้วนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะสันคมเหลี่ยมต่างๆ สวยเดิมนะคะ เป็นรูปแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่แบบรอบคันทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวกระจกมองข้างกันบ้างตัวนี้ กระจกมองข้างจะบานใหญ่นะคะ คล้ายๆกับตัวรูปทรงไมของ ไมเจตตี้ นะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ สีสวยนะคะ เป็นสีดำด้านนี่ สภาพตัวน้องสวยงามมาก ในส่วนของเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็มีสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกระจกเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกเดิมๆจากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวฟิล์มต่างๆนะคะ สภาพสวยยังใช้งานได้ปกติ ถ้าสมมติฟิล์มมีปัญหานะคะน้องแป๊บก็จะเปลี่ยนใหม่มาให้ ตรงบานประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปสภาพสวยๆนะ ไม่มีรอยตำหนิรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยลูกค้าจ๋ากระจกปรับแบบไฟฟ้านะ มีช่องใส่แก้วมาให้ด้วย มีม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นี่บานประตูเดิมๆนะคะ มีเม็ดอาร์คให้เห็นแบบเด่นชัด สวยเดิมมากจ้ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในซอกขอบประตูกันก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คที่แผงประตูด้านข้างฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ากันต่อเลยลูกค้าจ๋า นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดกันไปเลยจ้ะลูกค้า สวยเดิมนะคะ ไม่มีโดนข้างมานะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยกิ๊บกิ๊บเลยลูกค้าจ๋า นี่ ตัวน็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะ ตัวนี้ ตัวแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้ก็จะอยู่ตรงทางขึ้นนะคะผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ตัวใหม่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยลูกค้าจ๋าบันไดขึ้นลงก็สภาพสวยๆนะคะ ตัวสีต่างๆสวยเดิมมาก เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดนะคะของภายในตัวรถกันต่อเลยเบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถบานเลื่อนใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ ตัวน็อตสวยเดิมโรงงานเม็ดอาร์คกลมสวยเลยลูกค้าจ๋าเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คตรงทางบันไดขึ้นลงก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวแป๊บให้ดูรายละเอียดภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับเบาะโซฟา vip ใหญ่ๆ ลูกค้าจ๋า นี่ เบาะใหญ่นะคะ แต่ง V จัดเต็มนั่งได้สบายเบาะนุ่มมาพร้อมเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีตัวพนักพิงวางแขนให้ด้วยนะคะ นี่ตรงฝ้าเพดานของเราก็จะมีในส่วนของตัวค้อนทุบกระจกมาให้พร้อมนะคะ นี่ทั้งสองอันเลยลูกค้าจ๋าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวถังดับเพลิงอยู่ด้านหลังของตัวรถระบบ safety มีมาให้ ตัวนี้นะคะ ช่องแอร์ด้านบนต่างๆ ก็มีมาให้ทุกที่นั่งนะคะมีตัวช่องไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ และที่สำคัญตัวนี้ก็ติดลำโพงเพดานมาให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ตำแหน่งเลยลูกค้าจ๋า นี่ฟังเพลงกันแบบบันเทิงแน่นอนเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไป ตัวนี้ม่านบังแดดก็มีมาให้แบบรอบคันเลยจ้า นี่สวยๆนะคะคันนี้ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะหุ้มนะคะ ผนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หุ้มหนังสวยๆมาให้ มีเคาน์เตอร์ตรงกลางนะคะ ออกแบบมาแบบรูปแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะคะ สวยๆวางของได้ด้วยนะคะ ด้านหลังของคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัย ฝ้าด้านบนต่างๆ สวยครบนะคะ ตัว belt ตัวมือจับตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ รุ่นนี้มือจับขึ้นลงนะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารนะคะ ขึ้นงานใช้งานได้ง่ายนะคะ ขึ้นตัวรถ เม็ดอาร์คมาดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ตรงแผงบันไดเลื่อนตรงนี้นะคะ สวยๆกิ๊บๆเลยลูกค้าจ๋าตรงนี้ก็จะเป็นรอยฝุ่นนะคะ ไม่ได้เป็นรอยเก็บสีนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยๆเลยนี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมมาก เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ใครสนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ พร้อมวิ่งงานหรือว่ารับส่งนักเรียนหรือจะใช้ในรูปแบบครอบครัวนะคะ ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะ หัวน็อตเดิมๆ มีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ตัวบานเลื่อนก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดด้านข้างของตัวรถตัวนี้กระจกเดิมๆนะคะ จากศูนย์โตโยต้านะคะ ทุกบานเลยลูกค้าจ๋ากระจกจากศูนย์โตโยต้าตัวนี้มีทางออกฉุกเฉินมาให้พร้อมนะคะ ความปลอดภัย และด้านหลังก็เป็นกระจกจากศูนย์โตโยต้ามาให้ สีตัวรถสีเดิมนะคะ ลูกค้า ตัวล้อแม็กก็อย่างที่แป๊บบอกนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อได้ยางโยโกฮาม่าปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆนี่ ดอกยางหนาร่องลึกนะคะ สภาพสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยจ้า ด้านหลังของตัวน้องนะคะคันนี้ มาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้พร้อมนะคะ ตัวไฟนะคะกรอบไฟ ท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะ รูปแบบรูปทรงใหม่และใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ ตัวนี้ก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการนะคะ มากกว่า สามสิบ รายการเช็คไฟนะคะ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เช็คหลายๆจุดให้ลูกค้าก่อนออกรถนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีตัว ตัวปัดกระจกนะคะ กระจกไล่ฝ้า มีกระจกมองหลังให้ด้วย กระจกก็สวยเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะสำหรับบานด้านหลังของตัวรถ ด้านหลังโครเมียมนะคะ แถบโครเมียมด้านหลัง หรือว่าสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะคะ อักษรต่างๆเป็นโครเมียมหรือสติกเกอร์ก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวน้องสภาพสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถกันเลยจ้า นี่สำหรับด้านหลังของตัวรถนะคะ นี่สวยงามมากลูกค้าจ๋าด้านหลังก็จะมีในส่วนของรายละเอียดนะคะ ช่องเก็บสัมภาระต่างๆ ด้านหลังตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะถังดับเพลิงก็จะอยู่ด้านหลังของตัวรถ ระบบ safety ระบบความปลอดภัยนะก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าทุกคันเลยนะคะ เราใส่มาให้ ต้องมีนะคะ ของต้องมีลูกค้าจ๋าตัวเบาะโซฟาใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยฉีกขาดสวยๆนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ด้านหลังของ ของตัวเบาะก็จะมี ในส่วนของตัววางแก้ววางของได้นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวเบาะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายของตัวรถกันก่อนเลย เม็ดอาร์คกลมสวย หัวน็อตเดิมๆนะจ๊ะลูกค้า นี่ทั้งฝั่งซ้ายไล่มาฝั่งขวาซีลเดิมสวยเดิม ในส่วนของตัวโช้คก็รองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลกรัมนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ด้านท้ายตรงนี้ ฝั่งขวาสภาพสวยเดิมไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ สวยๆ ลูกค้าจ๋า นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาใหม่น่าใช้มากๆนะคะ ตัวม่านด้านหลังก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นี่ สวยงามมากนะ หัวน็อตเดิมๆอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่นะแป๊บให้ดูอีกฝั่งของตัวรถนะคะ ตัวนี้ ใจใหญ่แล้วก็สูงแล้วก็ยาวด้วยนะคะสำหรับตัวใหม่ๆของ Toyota Commuter ตัวนี้ ก็นอกจากเครื่องยนต์ที่แตกต่างแล้วนะคะ ก็ได้ในส่วนของตัวขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่นั่งได้สบายเลยลูกค้าจ๋า มาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะเคาะฟังเสียง สีเดิมนะคะ รถสวยเดิมมากตัวนี้ กระจกจากศูนย์โตโยต้า ทุกบานเลยจ้ะลูกค้าจ๋า นี่ทุกบานเลยนะคะ มีในส่วนของทางออกฉุกเฉินให้ด้วยสีเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสีเทานะคะเบ้ามือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ มีส่วนของตัวสัญญาณกันขโมย แล้วก็กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าด้วยนะคะ กระจกด้านข้างฝั่งขวาก็บานใหญ่นะคะนี่ เขามีตัวกระจกสองตอนนะคะ ด้านล่างกับด้านบนขนาดก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ตรงแผงประตูฝั่งคนขับกันต่อเลยจ้า ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตรงแผงประตูก็สภาพยังสวยเดิมนะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ รอยขีดข่วนมีช่องวางแก้วให้ด้วย ในส่วนของ ตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ทุกบานประตูเลย กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ บานเล็กด้านใน หัวน็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋าตัวนี้น็อตเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะมานะคะ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของตัวกุญแจรีโมทนะคะ นี่ตัวเก๊ใส่น้ำวางแก้วต่างๆ มีมาให้ช่องแอร์ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาหรือว่าสีเบจนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเม็ดอาร์กันต่อเลย ลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถนะคะ จับจองรถนะคะจะให้ดูนะคะรายละเอียดรถรอบๆคันเลย ลูกค้าจ๋ามั่นใจได้เลยว่ารถที่นี่เราขายรถสวยคุณภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไม้ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตต่างๆ ตรงแผงประตูทางบันไดขึ้นลงสภาพบอดี้ตัวน้องล้างทำความสะอาดเฉยๆลูกค้าจ๋าก็จอดได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะที่นั่งเบาะเสริมมาให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยนะคะ วางแก้วน้ำต่างๆ เบลต์เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็มีมาให้นะคะ ตัวไฟด้านบนนะคะ ลูกค้าจ๋าก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ control ของเขานะคะ รุ่นนี้ก็จะออกแบบมาใหม่ๆเลยลูกค้าจ๋าสภาพสวยนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ เก๋ไปกว่าเดิมด้วยใหญ่ด้วย ตัวนี้ได้หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชัน ตัวแอร์ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ใหม่ด้วยนะ เป็นเกียร์ใหม่ หก สปีดเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นลูกค้าจ๋า ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าจ๋าถือว่าใช้งานยังน้อยอยู่นะคะสำหรับรถตู้นะคะ นี่เดี๋ยวไปพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดห้องเครื่องแล้วก็ตัวเชื้อเพลิงนะคะ ถังน้ำมันของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดสภาพห้องเครื่องด้านหน้าของตัวรถกันต่อเลย คันนี้ก็อย่างที่บอกนะล้อแม็กเราใส่มาให้ทั้งสี่ล้อ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคะ ตัวนี้แผ่นเพจก็สามารถตรวจเช็คได้ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า รหัสเครื่องยนต์นะ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับรถสายกระบะ Toyota Hilux Vigo ของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ นี่สภาพสวยหัวน็อตเดิมนะคะคานหน้าเดิม ซีลเดิมจากโรงงานอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ตัวนี้หัวน็อตเดิม สวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ฝั่งขวาของตัวรถก็เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋าหัวน็อตเดิม ฝากระโปรงเดิม มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้พร้อมสติกเกอร์มอกต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะ ใครสนใจตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเทลดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด สภาพสวยๆ ก่อนออกรถต้องมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ตรวจในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ให้นะ เรามีโปรโมชั่นนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีด้วย สองครั้ง สองหมื่น กิโลมาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่า เป็นเครื่องยนต์สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ ใครที่สนใจในส่วนของ Toyota Commuter นะคะ ตัวนี้แบบจัดไปได้เลยนะลูกค้าเนาะจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะ นี่ใครที่สนใจในส่วนของ Toyota นะคะ Commuter ตัวหน้ายาวนะคะ เกียร์ธรรมดาสภาพสวยๆนะลูกค้าจ๋ามาจัดคันนี้ได้เลย น้องเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวแป๊บมาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็สเปคตัวรถคันนี้นะคะ ตัวน้องเป็น Toyota นะคะ Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นลูกค้าจ๋า คันนี้จัดมาในราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ สองหมื่น บาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคก็สามารถ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่และจัดโปรโมชั่นโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแบบมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะ อยากได้รถไปวิ่งงานหรือใช้ในครอบครัว จัดตัวหน้ายาวคันนี้นะคะ เบาะ vip ไปวิ่งงานสภาพสวยไปได้เลยลูกค้าจ๋าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวย อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย